ในโลกของ Fallout เนี่ย มันโหดร้ายและทุกอย่างใน Wasteland ก็พยายามจะฆ่าคุณ ไม่ว่าจะเป็นสัตว์กลายพันธุ์ พวกโจร หรือเอเลี่ยน เพราะอย่างนั้นตัวเกมจึงหาตัวช่วยมาให้คุณครับ ซึ่งพวกเขาจะมาในลักษณะของ Companion นั่นเอง ซึ่งแต่ละตัวละครก็จะมีความสามารถแตกต่างกัน หรือบางคนก็ไม่ใช่มนุษย์ แต่เป็นหุ่นยนต์หรือว่าสัตว์ ซึ่งนอกจากความสามารถแล้ว Companion แต่ละคนจะมีภูมิหลังที่แตกต่างกันไป ทำให้แต่ละคนไม่ใช่แค่ตัวช่วยผู้เล่น แต่เป็นตัวละครที่มีจริง และมีส่วนเกี่ยวข้องกับลอในเกม และสำหรับในวันนี้เราจะไปทำความรู้จักกับ Companion ทั้งหมด แปด คน หรือจะพูดให้ถูกก็คือ หก คน สอง ตัวของเกม Fallout New Vegas จะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลย ในลิสต์นี้ผมจะขอเรียงตามความเป็นไปได้ที่ผู้เล่นจะเจอกับ Companion เหล่านี้นะครับ ไม่ได้เรียงจากอ่อนสุดไปจนถึงเก่งสุด เพราะว่าสไตล์การเล่นของแต่ละคนนั้นก็แตกต่างกัน นอกจากนั้นในคลิปนี้ผมจะขอพูดถึงแค่ตัวละครในเกมหลัก ไม่รวมที่มีอยู่ใน ดี แอล ซี นะครับ เอาล่ะ เริ่มกันที่ตัวแรกอย่าง เอส อี คิดว่าน่าจะเป็น Companion ตัวแรกที่ผู้เล่นสามารถเจอได้ ถ้าคุณเดินทางตามคำแนะนำของ เอ็น พี ซี ซึ่งตัวของ เอส อี จะอยู่ในร้าน Mojave Express ที่เมืองพริม ซึ่งจะอยู่ในสภาพที่พัง ซึ่งเราก็ต้องทำการซ่อม เอส อี ก่อนจึงจะสามารถนำมาเป็น Companion ได้ โดยตัวของ เอส อี เป็นหุ่น iBot ของ Enclave ที่ถูกสร้างขึ้นที่ฝั่งตะวันออก โดยเป็นหุ่น Subject E ตัวที่ ห้า ที่ถูกสร้างโดย ด็อกเตอร์ วิทลีย์ ที่ฐานอดัม Air Force Base โดยแต่เดิมแล้ว เอส อี เป็น iBot ที่เป็นหน่วยสนับสนุนของกองกำลัง แถมตัวของมันยังมีระบบวิทยุในตัวด้วย นั่นทำให้ใน Fallout สาม เราจะเห็นหุ่นตัวนี้บินไปทั่ว Capital Wasteland และเปิดวิทยุของ Enclave ซึ่งในปี สองพันสองร้อยเจ็ดสิบเจ็ด เกิดการปะทะกันของ Enclave กับ Brotherhood of Steel ที่ Capital Wasteland ทำให้มีการหยุดผลิตหุ่นรุ่น iBot และไปเร่งการผลิตชุด Hellfire Power Armor แทน เอส อี จึงเป็นหุ่นยนต์รุ่นสุดท้ายในสายการผลิต และตัวของด็อกเตอร์วิทลีย์เขาก็ไม่อยากให้ iBot รุ่นสุดท้ายของเขาถูกทำลาย เขาจึงอัปโหลดข้อมูลของ iBot ทั้งหมดเข้าไปใน Poseidon Energy Network และส่ง iBot ทั้งหมดที่เหลือไปทั่วฐาน Enclave ที่หลงเหลือ ซึ่ง เอส อี ของเราในตอนแรกก็ไปหยุดระหว่างทางที่ฐาน Enclave ในชิคาโก ก่อนจะเจอเด็กคนหนึ่งที่ชื่อว่าทอมมี่ ซึ่งเด็กคนนั้นก็มีการคุยกับ เอส อี เกี่ยวกับรายการทีวีหนึ่งที่ชื่อว่า Laffy the Robot Incredible Odyssey แต่ก็เป็นแค่ช่วงสั้นๆ ก่อนที่ เอส อี จะออกเดินทางต่อมาจนถึงเนวาดา หรือตอนนี้กลายเป็นโมฮาเวเวสต์แลนด์ ซึ่งตามตัวอย่างตัวของ เอส อี ถูกซุ่มยิงระหว่างทาง ทำให้ตัวของ เอส อี ถูก shutdown อยู่ใกล้ๆกับเมืองพริม ก่อนจะมี courier คนหนึ่งนำมันไปให้โมฮาเวเอ็กซ์เพรส และนี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ เอส อี ก่อน Courier ซิก จะไปพบนั่นเองครับ ต่อมาคือ Rose of Sharon Cassidy หรือชื่อสั้นๆ Cass ซึ่งเราจะเจอเธอได้ที่ Mojave Outpost ที่อยู่ในถนน ไอ สิบห้า โดยเธอจะนั่งกงเหล้าอยู่ในบาร์ที่ Outpost นั้น ซึ่งการจะพาเธอเข้าตี้ เราจะต้องทำ quest ที่จะต้องซื้อสัญญาคาราวานของเธอก่อน หลังจากนั้นเธอจะยอมเดินทางมากับเรา โดยเนื้อเรื่องของเธอก็คือ เธอเกิดในปี สองพันสองร้อยสี่สิบสี่ โดยเป็นลูกสาวของจอห์นแคสซิดี้กับหญิงชาวเผ่าคนหนึ่ง โดยจริงๆแล้ว จอห์นแคสซิดี้ก็เป็นหนึ่งใน Companion ใน Fallout สอง เหมือนกัน โดยตอนนั้นถึงแม้ว่าแคสจะเกิดมาแล้วก็ตาม แต่จอห์นพ่อของเธอเลือกที่จะเดินทางอีกครั้งไปทางตะวันออก ทำให้เขาทิ้งลูกสาวและครอบครัวไป แต่นั่นก็ไม่ได้ทำให้แคสรู้สึกเกลียดพ่อของเธอแต่อย่างใด โดยเธอบอกว่าตอนนั้นเธอก็เด็กเกินไปอยู่แล้ว แถมพ่อของเธอก็ไม่ได้ผูกพันอะไรกับเธอขนาดนั้น และหลังจากแม่ของเธอเสียชีวิตลง สิ่งที่เหลืออยู่กับแคสก็คือสองสิ่ง อย่างแรกก็คือสร้อยคอรูปกุหลาบที่ชื่อว่า Rose of Sharon โดยภายหลังแคสก็ได้รู้ว่าสร้อยคอเส้นนี้เป็นของพ่อเธอ เพราะตอนแรกเธอคิดว่ามันเป็นของแม่ และอีกสิ่งที่แคสได้รับส่งต่อมานั่นก็คือ ตัวของเธอนั้นชอบความรุนแรง โดยถ้าเลือกได้ก็มักจะมีเรื่องกับคนอื่นเสมอ นอกจากนั้นเธอยังโตมาโดยมีสภาวะหัวใจผิดปกติ นั่นทำให้ตัวของเธอไม่ชอบคนที่ใช้เคมทุกชนิด และจะตวาดใส่คนที่ใช้ยาโดยไม่สนว่าจะเป็นใคร พอแคสเริ่มเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ เธอก็เริ่มสร้างคาราวานของตัวเองขึ้นมา โดยใช้ชื่อของครอบครัวเธอ ซึ่งธุรกิจของเธอก็เป็นคาราวานขายน้ำดื่ม โดยช่วงแรกก็ไปได้ดี จนกระทั่งช่วงหลังที่ดูเหมือนโชคของเธอจะเริ่มหมด ทำให้เธออยู่ในช่วงตกต่ำอย่างมาก เหตุผลเดียวที่เธอไม่ยอมออกจากคาราวาน ก็เพราะเธอคิดว่าหากขายคาราวานที่เป็นชื่อของครอบครัวเธอ มันจะดูเสียศักดิ์ศรี ซึ่งเอาจริงๆแล้วมันก็เป็นเพราะว่าเธอเป็นคนหัวรั้นด้วย จนกระทั่งในวันหนึ่ง ขณะที่เธอพักอยู่ที่โมฮาเว Outpost ก็มี เอ็น ซี อาร์ Ranger คนหนึ่งมาแจ้งว่า คาราวานของเธอถูกเผาเป็นจุณ และพอเธอจะไปที่จุดเกิดเหตุ Ranger แจ็คสันก็ห้ามเธอไว้ไม่ให้ทำอะไรวู่วาม ซึ่งนั่นมันก็ทำให้เธอไปไหนไม่ได้ เธอจึงทำได้แค่เพียงดื่มเหล้าอยู่ที่บาร์แถวนั้น และนี่ก็เป็นเรื่องราวก่อนที่ Courier Six จะไปพบเธอครับ ต่อมามาถึงหนึ่งใน Companion ในดวงใจหลายๆคน ซึ่งชื่อของเธอก็คือเวโรนิก้า เรนาตา ซันทันเจโล หรือสั้นๆละกัน เวโรนิก้า ซึ่งตัวของเราสามารถเจอเธอได้ที่ หนึ่งร้อยแปดสิบแปด Trading Post โดยเธอจะยืนอยู่บนสะพาน และหลังจากคุยกันสักพัก เธอจะบอกเราว่าเธอเป็นใคร และหลังจากนั้นเราถึงจะเริ่มเดินทางด้วยกันได้ ตัวของเวโรนิก้านั้นเกิดและเติบโตมาที่ Brotherhood of Steel โดยพ่อแม่ของเวโรนิก้าเสียชีวิตลงในการต่อสู้กับพวก เอ็น ซี อาร์ ทำให้เธอถูกเลี้ยงดูโดยสมาชิกใน Brotherhood เป็นส่วนใหญ่ แต่ด้วยความสามารถของเธอทำให้ Father อีไลจามองเห็นแววในตัวเธอ ทำให้อีไลจานอกจากจะเป็นอาจารย์ของเธอแล้ว เขายังเป็นเหมือนครอบครัวของเธอด้วย ถึงแม้ว่าเวโรนิก้าจะไม่มีคุณปู่จริงๆ แต่ Father อีไลจาก็เป็นเหมือนคุณปู่ของเธอมากที่สุด ในวัยเด็กของเธอ เวโรนิก้าดูมีแนวโน้มที่จะเป็นคนที่ชอบค้นคว้าและช่างสงสัย นั่นก็เป็นเหตุผลที่เธอเข้าร่วมเป็นตำแหน่ง Scribe ของ Brotherhood of Steel ซึ่งปฏิเสธไม่ได้เลยว่าอิทธิพลส่วนใหญ่ก็มาจาก Father อีไลจาที่คอยพร่ำสอนเธอมา ในช่วงวัยรุ่น ตัวของเวโรนิก้าได้ตกหลุมรักกับคริสติน รอยส์ ซึ่งเธอก็คือคนเดียวกันใน ดี แอล ซี Dead Money นั่นแหละครับ แต่ความรักของเธอก็ไม่เป็นที่ยอมรับ เหตุผลก็เพราะ Brotherhood of Steel มีประชากรที่น้อยอยู่แล้ว ผู้หญิงควรจะทำหน้าที่คอยคลอดบุตร นั่นทำให้ในท้ายที่สุด ครอบครัวของคริสตินได้ออกจาก Brotherhood of Steel ไป และในท้ายที่สุด เวโรนิก้าก็ไม่ได้ตามคริสตินไป เพราะเธอไม่อยากทิ้ง Brotherhood ที่เป็นครอบครัวของเธอเหมือนกัน โดยเวโรนิก้าก็ไม่รู้ว่าแท้จริงแล้วคนที่อยู่เบื้องหลังเรื่องนี้ก็คือ Father อีไลจา ที่ใช้ตำแหน่งของเขาบังคับให้เวโรนิก้ากับคริสตินเลิกคบกัน และอีกอย่างที่เธอไม่รู้ก็คือ คริสตินไม่เชิงออกจาก Brotherhood of Steel แต่เธอเข้าร่วมกับ Circle of Steel หน่วยงานลับที่ทำหน้าที่กำจัดปัญหาภายในของ Brotherhood จนกระทั่งในวันหนึ่ง Father อีไลจาก็ได้รับตำแหน่ง Elder และได้รับคำสั่งให้ไปตรวจสอบฮูเวอร์แดม นั่นทำให้ Father อีไลจาได้นำกลุ่ม Brotherhood ส่วนหนึ่งไปตั้ง chapter ใหม่ที่โมฮาเว โดยแวโรนิก้าก็ได้ถูกชักชวนโดย Father อีไลจาด้วย ซึ่งในตอนแรกเธอก็รู้สึกยินดีที่ได้ช่วยคนที่เหมือนเป็นครอบครัวของเธอ แต่หลังจากเหตุการณ์ที่ ฮีลิออส วัน เวโรนิก้าก็เริ่มตั้งข้อสงสัยกับตัวของ Father อีไลจา และเธอก็เริ่มเห็นข้อเสียต่างๆของเขา จนกระทั่งในปี สองพันสองร้อยเจ็ดสิบสี่ ที่ เอ็น ซี อาร์ ได้เข้ายึดฮูเวอร์แดม จุดนี้ทำให้อีไลจาโกรธเป็นอย่างมาก และบอกกับทุกคนว่า เอ็น ซี อาร์ ที่ได้ฮูเวอร์แดมไป ก็ไม่ต่างจากเด็กที่เล่นอยู่กับระเบิด จุดนี้เองมันทำให้แวโรนิก้าเห็นธาตุแท้ของอีไลจาว่า ที่เขาโกรธไม่ใช่เพราะเสียดาย แต่เขาโกรธเพราะเขาต้องการฮูเวอร์แดม ถึงเธอจะเหมือนกับหลานสาวของอีไลจา แต่เธอก็ไม่ได้มีอำนาจอะไรในสภาของ Brotherhood จึงไม่สามารถทำอะไรได้ จนกระทั่งเหตุการณ์หายนะครั้งใหญ่ที่สุดก็มาถึงใน Operation Sunburst ที่ทำให้ Brotherhood of Steel สูญเสียสมาชิกไปมากกว่าครึ่ง และแวโรนิก้าก็เป็นหนึ่งในผู้รอดชีวิต หลังจากที่โนแลน แมคนามาราได้ขึ้นเป็น Elder ตัวของเขาก็ได้ทำการล็อกดาวน์ Brotherhood เพื่อป้องกันตัวเองจากพวก เอ็น ซี อาร์ และด้วยเหตุผลที่เวโรนิก้าใกล้ชิดกับอีไลจา เธอจึงได้รับหน้าที่ใหม่ให้เป็นหน่วยพิเศษที่คอยทำหน้าที่ค้นหาเทคโนโลยี รวมไปถึงเสบียงต่างๆให้กับ Brotherhood และหลังจากทำหน้าที่นี้ไปเรื่อยๆ เวโรนิก้าก็พบข้อบกพร่องของ Brotherhood of Steel อยู่หลายอย่าง โดยหลังจากสำรวจโมฮาเวไปสักพัก เวโรนิก้ารับรู้ได้ว่า หาก Brotherhood of Steel ไม่ยอมปรับเปลี่ยน ในท้ายที่สุดพวกเขาจะตายไปอย่างช้าๆ เสริมเล็กๆน้อยๆก็คือ นอกจากเป้าหมายหลักของเธอที่พยายามจะช่วยเหลือ Brotherhood of Steel เธอยังมีเป้าหมายส่วนตัวอยู่ด้วย ซึ่งมันก็คือการที่เธออยากลองใส่ชุดเดรสแบบผู้หญิงบ้าง เพราะงั้นถ้าเราเอาชุดประเภทนี้ให้กับแวโรนิก้า เธอจะดีใจและขอบคุณเราอย่างมาก แถมจะสอน perk Scribe Counter ให้เราด้วยครับ
For me? Do you mean it? No, no, it's too much. Well, okay, but it's too much. Oh, it's perfect. Thank you. Thank you. I, I, I wish I had something to give you. I... Wait. What about punching? That's the gift that keeps on giving. I could work on your punching with you, if you like. Show you how to counter like a scribe.
ต่อมาคือบูน อีกหนึ่งตัวละครขวัญใจของใครหลายๆคน ซึ่งตัวของเราจะสามารถพบเขาได้ที่ปากไดโนเสาร์ที่เมืองโนแวค โดยเขาจะเฝ้ายามอยู่ในช่วงเย็น และหลังจากทำ quest One for My Baby เสร็จ เราถึงจะชวนเขาเข้าปาร์ตี้ได้ ตัวของบูนเกิดในช่วงปี สองพันสองร้อยห้าสิบห้า โดยเล่าไว้ว่าตัวของเขาเป็นอดีตทหารของ เอ็น ซี อาร์ เหมือนกันกับเพื่อนของเขาอย่างแมนนี่วากาส ซึ่งทั้งคู่ก็อยู่ในหน่วย First Recon เหมือนกัน แถมพวกเขายังเป็นทหารที่ได้อยู่ในศึก The First Battle of Hoover Dam อีกด้วย จุดที่ทำให้เขาเปลี่ยนไปมันไม่ใช่ศึกที่ Hoover Dam แต่มันเป็นภารกิจหนึ่งที่ตัวของเขาและ First Recon ต้องไปจัดการกับพวก Great Khan ที่ Bitter Spring โดยแหล่งข้อมูลแจ้งมาว่า Bitter Spring เป็นแหล่งกบดานของพวกคาน แต่ก็ไม่มีใครรู้ว่านอกจากจะเป็นที่กบดาน Bitter Spring ยังเป็นเมืองที่มีประชาชน เด็ก ผู้หญิง และคนแก่อาศัยอยู่ด้วย บูนเล่าไว้ว่า ตอนทำภารกิจ หน่วยของเขาได้รับหน้าที่ให้คอยดักยิงพวกเกรดคานที่หลบหนีตรงทางออกของเมือง แต่กลับกลายเป็นว่าในภารกิจนั้น คนที่หลบหนีออกมาไม่ใช่แค่นักรบของเกรดคาน แต่รวมไปถึงประชาชนทั่วไป ผู้หญิง เด็ก คนเจ็บ และคนแก่ แต่ก็เกิดการสื่อสารที่ผิดพลาดในการระบุตัว ผู้บัญชาการในตอนนั้นเลยมีคำสั่งให้เปิดฉากยิง ทำให้หน่วยของบูนจำเป็นต้องยิงทุกคนที่หลบหนีออกมาในเส้นทางนั้น จนกว่ากระสุนของเขาจะหมด หลังจากจบศึก เหตุการณ์นี้มันกลายเป็นเหตุการณ์ที่ถูกขนานนามว่าการสังหารหมู่แห่งบิทเทอร์สปริง สิ่งนี้มันทำให้เขาถูกมองเป็นฆาตกรครับ ไม่ใช่ในสายตาของ เอ็น ซี อาร์ แต่ในสายตาของตัวเขาเอง หลังจากนั้นตัวของบูนก็ได้ลาออกจาก เอ็น ซี อาร์ เพราะว่าตัวของเขาเบื่อเต็มทนกับสงคราม และระหว่างที่เขากำลังพักผ่อนอยู่ที่เดอะสตริป บูนก็ได้พบกับผู้หญิงคนหนึ่งที่มีชื่อว่าคาร่า โดยเธอทำให้เขาสามารถลืมฝันร้ายทั้งหมดที่เขาเผชิญมาได้ นั่นทำให้ในตอนท้าย บูนแต่งงานกับคาร่าและลงหลักปักฐานที่เมืองโนแวค โดยเขาทำหน้าที่เป็นยามของเมือง พร้อมกับเพื่อนสนิทของเขาอย่างแมนนี่วากาส จนกระทั่งเกิดเหตุการณ์ที่กลายเป็นฟางเส้นสุดท้ายของเขา ในคืนหนึ่งขณะที่บูนกำลังเฝ้ายามอยู่ ก็ได้มีพ่อค้าทาสลีเจียนแอบเข้ามาในเมืองและลักพาตัวคาร่าที่กำลังท้องอยู่ไป โดยมันเป็นไปไม่ได้ที่บูนจะไม่เห็นพวกลีเจียนที่แอบเข้ามา เพราะสาเหตุก็คือมีคนรู้จักของบูนแอบจัดฉากและบอกแผนให้กับพวกลีเจียน หรือง่ายๆก็คือมีหนอนนั่นแหละครับ ในตอนที่บูนรู้ตัวว่าเมียของเขาโดนลักพาตัวไป คนแรกที่เขาบอกเรื่องนี้ก็คือแมนนี่ แต่สิ่งที่บูนได้รับรู้ในคืนนั้นก็คือ ถึงแม้ว่าจะพยายามปกปิด แต่แมนนี่ก็ดีใจที่เมียของเขาได้หายตัวไป นั่นก็เลยทำให้บูนตามหารอยของพวกลีเจียนไปคนเดียวครับ จนกระทั่งมันนำเขาไปที่แห่งหนึ่งใกล้ๆกับแม่น้ำโคโลราโด ซึ่งที่นั่นเป็นที่ที่คาร่าถูกจับอยู่ และกำลังถูกพ่อค้าทาสประมูลราคา ตัวของบูนรับรู้ได้ว่าเขาไม่สามารถช่วยภรรยาของเขาได้ และถ้าภรรยาของเขาถูกขายกลายเป็นทาส หลังจากข้ามไปในเขตของลีเจียน บูนคงไม่มีวันได้เห็นหน้าภรรยาของเขาอีก ในจุดนั้นเขาเลยตัดสินใจทำสิ่งที่ยากที่สุด นั่นก็คือการเหนี่ยวไกลปืน โดยเล็งไปที่หัวของภรรยา เพื่อปลิดชีพเธอเพื่อไม่ให้ถูกขายไป หลังจากลั่นกระสุน ตัวของบูนก็หลบหนีพวกลีเจียนที่ตามเสียงปืนมา ทิ้งศพของภรรยาและลูกที่อยู่ในท้องไว้ณที่แห่งนั้น และหลังจากกลับมาที่โนแวค เขาก็กลายเป็นคนเก็บตัวและไม่สุงสิงกับใคร จนกระทั่งเคอเรียซิกซ์ไปเจอเขาที่โนแวคนี่แหละครับ หลังจากฟังเรื่องราว dark ๆมา ขอตัดเลี่ยนด้วย companion ตัวนี้อย่างน้องหมาไซบอร์กเร็กซ์ เดิมทีแล้วเร็กซ์เป็นสุนัขพันธุ์เยอรมันเชพเพิร์ด ซึ่งภายหลังถูกดัดแปลงให้กลายเป็น cyber dog รับใช้หน่วยกรมตำรวจที่เดนเวอร์ โดยคาดว่าตัวของเร็กซ์ก็อยู่มาก่อนเกิดสงครามแล้ว ด้วยร่างกายที่ถูกเสริมไซเบอร์เนติก ทำให้ตัวของเร็กซ์รอดมาได้ และมีอยู่ช่วงหนึ่งที่เร็กซ์กลายเป็นสุนัขสงครามที่ถูกใช้ในกองกำลังของซีซ่าลีเจียนในการบุกยึดเมืองเดนเวอร์ แต่ว่าในตอนท้ายลีเจียนก็พ่ายแพ้ไป หลังจากจบศึก น้องหมาก็ร่อนเร่ไปทั่วเวสต์แลนด์ ก่อนจะมาลงเอยอยู่ในเขตสลัมในย่านฟรีไซด์ และถูกรับเลี้ยงโดยคนที่ชื่อว่าเดอะคิง ซึ่งให้ชื่อเร็กซ์แก่เจ้าหมา ที่คำว่า Rex ในภาษาละตินแปลว่า King ด้วยอายุที่ยาวนาน ทำให้เร็กซ์ประสบกับภาวะ Neural Degeneration ทำให้สมองของเร็กซ์เริ่มเสื่อมลง ซึ่งหากไม่ได้รับการรักษา เร็กซ์ก็จะเสียชีวิต ซึ่ง The King ก็พยายามขอให้ Follower of the Apocalypse รักษา แต่พวกเขาก็ไม่มีเครื่องมือและองค์ความรู้มากพอในการช่วยเร็กซ์ แต่ก็ได้ให้เบาะแสเกี่ยวกับหมอคนหนึ่งที่มีชื่อว่าด็อกเตอร์เฮนรี่ที่อยู่ที่เจคอบทาวน์ ซึ่งตัวของ Courier Six ก็สามารถทำ quest ช่วย Rex ได้ จาก quest Nothing But Hound Dog ซึ่งเป็น quest ที่ The King ขอให้เราช่วยพา Rex ไปรักษา มาถึง Companion อีกคน ที่คราวนี้มาเป็นสาย support อย่างอาร์เคด อิสราเอล กันนอน ซึ่งเราสามารถพบเขาได้ที่โอมอร์มอนฟอร์ดที่ฟรีไซด์ โดยประวัติของเขา ตัวของอาร์เคดแกนนอนเป็นลูกของแกนนอนซีเนียร์ เจ้าหน้าที่คนหนึ่งของหน่วยอาร์เครฟ โดยเขาเกิดและเติบโตที่นาวาโรในช่วงปี สองพันสองร้อยสี่สิบหก ไม่กี่ปีหลังจากโชเซนวันทำลายออยริก หลังจากที่เขาเริ่มโต พ่อของเขาก็ได้เสียชีวิตลง และอาร์เคดก็ไม่ได้มีแม้แต่โอกาสที่จะได้รับรู้ว่าพ่อของเขาตายยังไง โดยเขารู้แค่ว่าเป็นการเสียชีวิตในระหว่างปฏิบัติภารกิจ หลังจากนั้นไม่นาน ตัวของอาร์เคดกับแม่และอาร์เครฟบางส่วนก็ต้องหลบหนีออกจากฐานที่นาวาโร โดยเหตุผลที่ถูกพวก เอ็น ซี อาร์ บุก แต่ถึงอย่างนั้นพวกเขาก็ถูกหมายหัวโดย Brotherhood of Steel อยู่ดี นั่นทำให้กลุ่มอาร์เครฟต้องหลบหนีลงใต้ไปในถิ่นของ เอ็น ซี อาร์ เพื่อแฝงตัว จนถึงจุดหนึ่ง อาร์เคดก็ได้รู้จักกับ Follower of the Apocalypse และก็เข้าร่วมกับพวกเขาด้วยเหตุผลที่อยากจะช่วยเหลือผู้คน หลังจากนั้นไม่นาน อาร์เคดก็เริ่มเรียนรู้ด้านการแพทย์ และใช้องค์ความรู้ช่วยเหลือผู้คนในเวสต์แลนด์ โดยเรียกได้ว่าเขาเป็นแพทย์ที่ฝีมือดีเลยทีเดียว และนอกจากนั้นเขายังสนใจด้านประวัติศาสตร์แล้วก็พูดภาษาละตินได้ด้วย แต่ในช่วงหนึ่งรัฐบาล เอ็น ซี อาร์ ก็ได้ทราบถึงพวกอาร์เครฟที่แอบหลบหนีมา ทำให้เกิดการประกาศตามหาตัวของกลุ่มอาร์เครฟที่หลบหนีมาจากนาวาโรขึ้น โดย เอ็น ซี อาร์ มีคำสั่งให้ตามหาผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับอาร์เครฟและจับตัวมาลงโทษ ซึ่งนั่นเองทำให้อาร์เคดเลือกที่จะหลบหนีไปที่โมฮาเว โดยเข้าร่วมกับจูลี่ฟาคาสคอยช่วยเหลือผู้คนในย่านฟรีไซด์ แต่ตัวของเขาก็รู้ดีว่าถึงแม้จะพยายามถึงที่สุดก็คงไม่สามารถทำอะไรได้มากนัก จึงมีหลายครั้งที่เขาพยายามจะช่วยเหลือผู้คนในแนวทางของตัวเอง ไม่ว่าจะเป็นเรื่องพืชที่มีสรรพคุณในการรักษา หรือว่าการรีเสิร์ชเรื่องการแพทย์หลายๆด้าน มี fun fact เล็กๆน้อยๆใน quest Ed Tumor Brood ตัวของเราสามารถขายอาร์เคดให้กลายเป็นทาสของซีซ่าได้ด้วยครับ ซึ่งนั่นจะทำให้ซีซ่าหายจากโรคเนื้องอกและไม่ตายได้
Hey there! Was it always your plan to sell me into slavery to Caesar, or was that a spur-of-the-moment thing?
ต่อมาเรามาถึง Companion อีกคน ที่คราวนี้เป็น Nightkin นั่นก็คือลิลลี่นั่นเองครับ โดยเราสามารถเจอเธอได้ที่เจคอบทาวน์ และถ้าเราทำ quest ของด็อกเตอร์เฮนรี่เสร็จ เราก็สามารถชวนเธอเข้าปาร์ตี้ได้ เดิมทีแล้ว ลิลลี่เป็นมนุษย์คนหนึ่งที่เกิดในปี สองพันเจ็ดสิบแปด ที่วอลสิบเจ็ด และก็อาศัยอยู่ในนั้นจนมีครอบครัวและแก่ชรา จนกระทั่งในปี สองพันหนึ่งร้อยห้าสิบสาม กลุ่ม Unity ที่นำโดย The Master ก็ได้เข้าบุกยึดวอลสิบเจ็ด ซึ่งในขณะนั้นตัวของลิลลี่ก็เป็นคุณยายวัย เจ็ดสิบห้า ปี หลังจากบุกยึดวอลพวกซูเปอร์มิวแทนต์ก็จับคุณยายไปจุ่มในถังที่มี เอฟ อี วี จนทำให้ตัวของเธอกลายมาเป็น Nightkin เพื่อรับใช้กองทัพซูเปอร์มิวแทนต์ โดยหน้าที่ของเธอก็คือทำหน้าที่เป็น spy และมือสังหาร ภายใต้หัวหน้าของหน่วยอย่างทาบิธา ข้อมูลบอกไว้ว่าอาวุธของเธอมันก็คือใบพัดของเครื่องบินเวอร์ทีเบิร์ดที่เธอไปเจอตกเข้าเลยนำมาเป็นอาวุธ นอกจากนั้นลิลลี่ยังมีอาการสกิโซฟรีเนียที่เกิดมาจากการใช้สเตลบอยมากเกินไปด้วย ทำให้เธอมีตัวตนเสียงในหัวของเธอขึ้นมาที่ชื่อว่าลีโอ และหลังจากการตายของเดอะมาสเตอร์ ลิลลี่ก็ได้ออกเดินทางมาเพื่อตามหา vault เดิมของเธอ แต่ก็ดันมาไกลจนถึงโมฮาเว และสุดท้ายก็มาลงเอยที่เจคอบทาวน์ และที่นี่เองเธอก็เจอเป้าหมายใหม่ในชีวิตอีกครั้ง โดยทำหน้าที่เป็นคนคอยดูแลฝูงวัวบิ๊กฮอร์เนอร์ นอกจากนั้น โรคสกิโซฟรีเนียของเธอก็ถูกช่วยไว้โดยด็อกเตอร์เฮนรี่ที่จะให้ยาเธอกิน แต่ว่ายาตัวนี้ก็มีผลข้างเคียง เพราะมันทำให้เธอประสบกับอาการสูญเสียความทรงจำ นั่นก็ทำให้เธอกินยาเพียงแค่ครึ่งโดส เพราะเธอไม่อยากลืมเรื่องราวของหลานชายและหลานสาวของเธอ อย่างจิมมี่และเบกกี้ และถ้าเธอไม่ยอมใช้ยา เสียงในหัวอย่างลีโอก็จะคอยบอกให้เธอทำเรื่องแย่ๆอีกหลายอย่าง ซึ่งนั่นก็แย่เหมือนกัน ถือว่าเป็นอีกหนึ่งตัวละครที่มีเนื้อเรื่องน่าสงสารมากเลย ต่อมาเรามาถึง Companion คนสุดท้ายกันแล้ว อย่างราอู อัลฟองโซ เทฮาดา ซึ่งเราจะเจอเขาได้หากปลดล็อกประตูห้องที่ขังเขาไว้ที่แบล็กเมาน์เทน ราอูเกิดในปี สองพันสี่สิบเจ็ด โดยเขาทำงานเป็นช่างซ่อมรถณชานเมืองของเม็กซิโกซิตี้ ในวันที่นิวเคลียร์ลง ตัวของเขารอดมาได้ เพราะว่าบ้านที่อยู่ชานเมืองของเขาก็อยู่ห่างไกลจากจุดระเบิดพอสมควร หลังจากวันนั้นก็มีผู้อพยพมามากมายให้ครอบครัวของลาอูช่วย ซึ่งแรกๆก็ไม่มีปัญหา แต่หลังจากนั้นก็เริ่มมากขึ้น ทำให้เสบียงของครอบครัวเองก็เริ่มหมด เขาเลยต้องปฏิเสธไปบ้าง ทำให้ผู้อพยพบางพวกเริ่มไม่พอใจ จนกระทั่งในคืนหนึ่ง ก็ได้มีคนมาจุดไฟเผาบ้านของราอู ทำให้เขาต้องรีบหนีออกมา โดยคนที่รอดมีแค่เขากับน้องสาวอย่างลาเฟล่า ส่วนคนอื่นในครอบครัวนั้นเสียชีวิตหมด นั่นทำให้เขาและน้องสาวต้องหลบหนีไปที่เมืองเม็กซิโกซิตี้ โดยพวกเขาก็ไม่มีความรู้เรื่องของกัมมันตรังสี นั่นทำให้เมื่อหลบอยู่ที่เมืองไปสักพัก ตัวของเขาก็เริ่มกลายเป็นกูล ในตอนนั้นตัวของราอูได้เจอกับชุดคาวบอยเข้าครับ และตัวของเขาก็ลองใส่ชุดนี้ดู ซึ่งมันก็ทำให้น้องสาวของเขาชอบชุดนี้มากๆ โดยราอูเล่าไว้ว่าเป็นครั้งแรกหลังจากเหตุการณ์ไฟไหม้ ที่ทำให้น้องสาวของเขาดูมีความสุข ตัวของเขาก็เลยใส่ชุดนี้มาเรื่อยๆ และทำงานเป็นมือปืน โดยเขาได้สมญานามว่า Ghost of Mexico City และด้วยการแต่งตัวที่เป็นเอกลักษณ์ มันทำให้ราอูเป็นที่รู้จักไปทั่ว นั่นก็ทำให้มีหลายคนต้องการที่จะฆ่าเขาเพื่อนำมาขึ้นเงินรางวัล จนกระทั่งวันหนึ่ง อาการป่วยของราอูแย่ลง ซึ่งมันเป็นขั้นแรกของอาการกลายเป็นกู นั่นทำให้เขาไม่สามารถออกไปหาเสบียงกับน้องสาวได้ แต่กลับกลายเป็นว่าพอถึงเย็น เขากลับไม่เห็นวี่แววของน้องสาว ราอูจึงกระเสือกกระสนออกจากเตียงเพื่อไปตามหาเธอ และสิ่งที่ราอูได้พบก็คือภาพน่าสยดสยอง นั่นก็คือร่างของน้องสาวเขาถูกสังหาร และร่างที่ถูกหั่นชำแหละจนไม่สามารถระบุตัวได้ สิ่งเดียวที่บ่งบอกว่านี่คือน้องสาวของเขาก็คือแผลเป็นตรงหัวเข่าของเธอเท่านั้น ซึ่งคาดว่านี่น่าจะเป็นฝีมือของพวกเรเดอร์ในท้องที่ ราอูจึงจัดการตามล่าและฆ่าทุกคนที่เกี่ยวข้องกับเรื่องนี้ และหลังจากนั้นเขาก็เลือกที่จะทิ้งชุดคาวบอย ที่นอกจากจะทำให้น้องสาวของเขายิ้ม มันยังนำมาสู่จุดจบของเธออีกด้วย หลังจากเหตุการณ์นี้ ราอูก็หนีมาใช้ชีวิตอยู่แถวปั๊มเปโตรชิโก โดยทำหน้าที่ซ่อมรถและขายของ จนกระทั่งวันหนึ่ง กลุ่มโจรก็ได้มาบุกบริเวณที่พวกเขาอาศัยอยู่ โดยโจรพวกนี้บุกมายึดซ่องแห่งหนึ่งและสังหารพวกผู้หญิงในนั้น แต่หนึ่งในผู้หญิงที่ถูกจับตัวไป เป็นคนที่มีใบหน้าคล้ายกับราเฟลล่าน้องสาวของเขา ทำให้ลึกๆภายในใจราอูอยากจะช่วยชีวิตเธอไว้ ราอูจึงได้ตามกลุ่มโจรไป และพอไปถึงแคมป์เขาก็พบว่าหญิงคนนั้นได้โดนฆ่าไปแล้ว และตัวของเขาก็ถูกครอบงำโดยความโกรธ แบบเดียวกันในวันที่น้องสาวของเขาถูกฆ่า ราอูจึงได้เริ่มโจมตี แต่คราวนี้โชคไม่ได้เข้าข้างเขา ถึงว่าราอูจะชนะ แต่ตัวของเขาก็ได้รับบาดแผลที่สาหัสมาก บวกกับความหดหู่จากทรมา นั่นทำให้หลังจากที่เขาพักฟื้นเสร็จ เขาก็เริ่มออกเดินทางอีกครั้ง จนในคราวนี้มาที่โมฮาเว่ แล้วตั้งกระท่อมอยู่แถวชานเมือง จนในวันหนึ่ง เขาก็ได้ยินวิทยุจากทาบิธาเข้า และเขาก็ไปทำงานให้เธอ แต่ก็โดนหักหลังและจับขังไว้ จนกระทั่งเคเรียซิกได้เข้ามาช่วยนี่แหละครับ เสริมเล็กๆน้อยๆ ตัวของราอูนั้นมีคนให้เสียงเป็นนักแสดงชื่อดังอย่างแดนนี่เทรโฮ นี่ก็เป็นเรื่องราวทั้งหมดของ Companion ทั้งแปด หวังว่าข้อมูลที่ทุกคนได้ฟังก็คงจะเต็มอิ่มกันไปไม่มากก็น้อย และหวังว่าทุกคนจะรู้สึกผูกพันกับ Companion แต่ละคนมากขึ้น เหมือนเดิมถ้าชอบก็กดไลค์หรือคอมเมนต์ติชมกันมาได้ สำหรับวันนี้ผมก็ขอตัวลาไปพักผ่อนก่อน สวัสดีครับ